เฮ้ยนั่นมันเรือนะนั่นน่ะเฮ้ยโห โอ้ต้องจัดแล้วต้องจัดหน่อยแล้วต้องจัดหน่อยละ ฮัลโหลโอเคเจ๊มาส่งด่วนเลยนะเจ๊ โอเคโอเค โอเค มีของมาส่งค่ะ อะไรอ่ะ นี่มันกล่องอะไรอ่ะ นี่มันกล่องอะไรอ่ะเรามาลองแกะกันเลย
ก็ไม่เตรียมเนาะ
โอ้เยโด ว้าวเบซิง โอ้ ว้าว โคตรใหญ่เลย โดนตีนแดด อะไร โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้พระเจ้า แบตเตอรี่ก่อนบักเอฟเลย โอ้ อันนี้อะไรเพิ่มเติมนะก็อันนี้ก็ทิ้งไป โอ้ รถเยอะว่ะ ว้าวเฮ้ยเท่ว่ะเราจะกันน้ำเลยนี่เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเรือของเราก่อนละกันโอ้ <laughs> โอ้ ปะโถหุ้มคาร์บอนว่ะ เย้หุ้มทุยหุ้มหุ้นหุ้มคาร์บอนโคตรใหญ่เลยอ่ะว้าว amazing ฮะ
ในบอกหน่อย
กันน้อยๆที่แรกมันน้อยๆนั่นน่ะแต่ว่าอันนี้เป็นโคตรใหญ่เลยโอ้พระเจ้าเนี่ยเป็นแบตนะทุกคนดู กดบักเอฟเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่แบตก่อนนะคะนะทุกคน เฮีย โอเคก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งให้ดูเลยแล้วกันนะทุกคน let's go โอเคก็ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ตอนนี้อยู่กับ DEFTV นั่นแหละเออก็หลังจากที่เรารีวิวไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะกันนะทุกคนคือตัวนี้เนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์เว้ย น้องๆหนูๆนี่ต้องระวังนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีเซ็นเซอร์นะก็คือว่า ถ้าเรากดเนี่ยมันก็ติดเลย โคตรแรงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเหมืองนะ เออดูตรงนั้นสิ อยู่ในธรรมชาติเลยนะมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย เราต้องระวังนะหนูๆน้องๆหนูๆนี่ห้ามลอกเลียนแบบนะก็จะมีผู้ปกครองด้วย โอเคมาเดี๋ยวเรามาลงกันเลย โอ้ ไปเลยจ้า
ว้าว โอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยติดอันนั้นอีก ถอยหลังได้ไหม อ๋ออ๋อ อ๋อถอยหลังได้เยอะ
ถอยถอยเฮ้ยถอยถอยได้ถอยได้
เฮ้ยถอยก็ดีกว่าไอ้อันเจ็ดร้อยเลย
แรง
โอ้โห โอ้โห เอ็ด
คือมันมันถอยหลังได้ทุกคนดูดูนะ
เอ้ย
เออ เหี้ยเหี้ย
โอ้
เออโคตรแรง ดูดูดูว่ามันจะถอยหลังได้หรือเปล่า
โอ้ว้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โคตรแรงเลยทุกคนดู โอ้แรงแหวะนึกว่าแรงแหวะ
แรงไอ้เหี้ย
อันนี้กันกันน้ำด้วยนะทุกคน ดูดูดูทางตรงเนี่ย เชี่ยเชี่ยโอ้
โอ้โหมันเป็นวงกลมเนี่ย ก็ที่มันต้องเป็นรีโมทอีกแบบหนึ่งใช่ไหม เออเอาเอา ถอยหลังว่ะ อ๋อ
เออ
อ๋อ อ๋อ
อ่าทิศทิศทิศ ดูนะว่ามันจะออกได้หรือเปล่า ไปไปไป เป็นไงทุกคน แรงไหม
โคตรแรงอ่ะโคตรแรง
แรงไหม คนแรงอ่ะ
โห
เออ
แรงกว่าอันเจ็ดร้อย
ใช่ไหมโอ้เจ็ดร้อยแม่งยังกากเออโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
เออ โคตรกระโปรงลงนะ
มาดูอันนี้แม่งโคตรดุ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เฮ้ย เห็นเห็นไม่ไม่กล้องไม่เห็น
นี่
เห็นไหม
บื้อ
โคตรใหญ่เออแบบมันเป็นคลื่นแบบ อันนี้เลย
มึงเห็นตัวแบบ
ไม่เห็น
เฮ้ย
จริงๆเลยโคตรใหญ่
นี่
เออ
เอาแล้วอะไรวะ
ตัวเลยวะ
มึงเห็นตัวไหมไม่เห็น
ไม่เห็นเห็นแต่คลื่นแต่คลื่นโคตรใหญ่เลย
ปลาบึกหรือเปล่าวะ
ไม่มาไม่น่า ปลานิลใหญ่หรือเปล่า
กล้องเห็นดิเอาจริงๆซะละ
ไม่ไม่ไม่
เอา
กล้องไม่เห็น
เอาแล้วมึงได้ถ่ายไหม
ไม่รู้หันไม่ทัน
โอ้
ไม่รู้จำไม่ได้
เฮ้ยหาพี่หัก
โอ้
โอ
จ้ริงๆเลยเห็นอันนี้อันไม่หมายถึงเห็นกระตาน่ะ
อะไรนี่ กูก็เห็นเป็นคลื่นน่ะ
คลื่นเราแบบมีฟองใหญ่ด้วย
ไอเดี๋ยวลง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 
มันเหมือนป่าอะไรสักอย่างนะแบบมันเป็น
เหมือนปลาตัวอะไรใหญ่ๆอ่ะ
คลื่นใหญ่มากเลย
มันตามเรือหรือเปล่าวะ
เออเหมือนมันตามเรือเลย
ดูดูเฮ้ยถ้าไปกลางดูมันจะ เนี่ยเห็นตรงเนี้ย
เออเนี่ยเห็นตรงนั้นเลย แบบเป็นคลื่นแบบมันไม่ได้เหมือนคลื่นแบบที่เอ็งขับดิ มันเป็นคลื่นแบบใหญ่ๆอ่ะ
มีคนเอาไอ้แผ่มาปล่อยหรือเปล่าวะ
เออ ลองขับวนแล้วก็เอ้ยนั่นไง เฮ้ย เฮ้ย
นี่ กล่องเห็นไหมอันนี้
เอออันนี้เราเห็นหรือว่าอ๋อมันน่าจะเป็นแบบคลื่นแบบที่ขับวนวนแล้วแบบมันมา
ไม่มันมันไม่เกี่ยวเว้ย
นั่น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 อีกแล้วนี่แหละ เออนั่นน่ะเอ้ย เฮ้ย
พี่ลองซูมดิ
เฮ้ย ลองวนใหม่ด้วย
อันนี้อันนี้วนช้าช้า
เออลองวนช้าๆไม่คิดว่าแบบ
เดี๋ยวลองวน
อ๋อรู้แล้ว คลื่นมันทบกัน โอ้ เออ นึกว่ามีตัวอะไร
ไหนขึ้นยัง
น่ะคอยดูเออน่ะโอ้ก็เออไปตามกัน มันประชนแบบมากินเรือ
ลองไปเมืองใหญ่ไหม
ฮะ
ไปเมืองใหญ่ไหม
มึงใหญ่ตรงไหนอ๋อ
เอาเอาตรงนี้เลยเนาะ
หรือไปล่ะ
ฮะ
ไปไหมล่ะ
ตรงนี้น่ะ
เออเอาไหมล่ะ
ฮะบอกไป ถ้าถ้าแบตถ้าแบตมันมืดล่ะ
ทำไม มันก็ยี่ขึ้นแจ้งเตือนอยู่หรือวะ
ไม่ไม่ขึ้นครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหมืองกันนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็ว่าแต่ตัวอะไรนะที่แท้มันเป็นคลื่นน้ำนะ
โอ้แบบโคตรเหมือนอะ
โอเคเราจะไปเหมืองใหญ่ตรงนู้นนะครับ ไป let's go โอเคทุกคนดูตรงนู้น ว้าวนี่ก็คืออ่างโนนน้อยใช่ไหม
เออ
เอออันนี้คืออ่างโนนน้อยนะทุกคนดูความกว้างความใหญ่นี่ก็คือแบบ
ใหญ่ไม่เท่าผมหรอก
พี่ก็แบบเกิน
ใหญ่ไม่เท่าหรอก
นั่นคือบ่อสาธารณทุยสาธารณะนะทุกคนห้ามจับปลาแต่มีคนจับอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะทุกคนไปเราก็ต้องมุดข้ามไป จะบอกว่าทางทางไอ้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหโคตรกันดารเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งทำไข่
ระวังนะเว้ยระวังกล้องอ่ะ
โอ้โหแม่งหลังควายเต็มเลย
มีมีไปเหรอวะ
โอ้โหแขนกู โอ้โหโอ้โห
ไม่มีประกาศปะวะ
เออว่ามือโอ้โหรอยตีนขนาดนี้ที่มีอยู่นี่
เอาไม่แน่นะ
นี่ประกาศ เออ โอ้แม่งทะเลอันดามัน
โอ้ คือรักกันดานตรงนี้น่ะมันก็มีให้หลงเนี่ย
เออ เฮ้ย
<laughs> นกเป็ดนกเป็ดเห็นไหม
ในสี่ไม่เห็น
นี่นี่เจสสิก้า อุ้ยมันกลัวมันตื่นปะ
กระหน่ำมันตื้อมันเดินไปตรงกลางน้ำเลย
นี่
เอ้ยจริงพูดจริงเลย
มันเรือมันจะขับได้ไหมเนี่ย
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลึกเอง
รู้แต่ว่าความความลึกได้อยู่
เออความเร็วมันก็ได้อยู่ เอ๊ะ
ดูดูเป็ดดูเป็ด
โอ้โห มือตึ๊บ
เฮ้ย
อะไร เอ้า เอ้า อ๋อมันไก่สัญญาณ
เฮ้ยชิบหายแล้วครับก็ไม่ได้
เอ้า
ลึกป่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
หายแล้ว
ไม่รู้ว่ามันมันตรงนั้นมันลึกไหม
หายแล้ว
ตรงนั้นมันเขียนลึกเลยหรือเปล่า เออ ไม่รู้ว่าน่าจะลึกคันอยู่ ไม่โอ้เชี่ย
ชิบหายแล้ว
วันนี้กูได้เล่นน้ำอีกแล้ว โทรศัพท์ก็เอามาเฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคนเอาเอาได้แล้วได้แล้ว อ๋อมันไกลสัญญาณ โอ้
หายหมดเลย
เออก็แค่เดินไปไกลๆสัญญาณแค่เนี้ย โอ้
มืดไหม
ไม่ เว้ย ว้าว
เป็นไง
ว้าว
โอ้ย
ว้าเอาเอาเอา ว้า เป็นไรวะ
เฮ้ย
หงายทองเลย
โอ้ตะจึกเลย
โอ้
ตะจึกเลยโอ้โห เสียวใจเสียวใจ
ถ้ามันร้องแทงขานี่กูสะดุนะเอาเอา
เคยตื่นเลยอ่ะ
เรือเคยตื่น
โอเคทุกคน ก็ถือว่าก็พอหอมปากหอมคอนะทุกคนถ้าใครชอบนี่ก็ยืมหลุด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย
ครับเด็งว่า
See you again next time goodbye
ครับเด็งว่า
ครับไปตรงนี้พอ
อ่า
มึงจะไปตรงกลางนะ
โอเค